ผลักค่อาลักแบ๊กพราบบนิ่งๆหน่อยเสาวงเหมือนว่านิ่งกับโมต้ากาซลองสองปีกาซลองยังไงครับกาซลองสองปีการสลองีการสลองเฮ้ยเสิร์ฟช่วการสลองใช่ได้ไหมการสลองกาซลองสองปีมันพูดอะไรน้องเราเราจะกินแกงหอยแกงหอยเป็นยังไงมันไม่ได้ถามแบบนี้ การ์ตูงไม่ได้ถามแบบนี้เท่าไหร่อ่ะขอได้ลองไปครับอะไรนะมัพูดอะไรความจริงอ่ะมันเป็นเรื่องเลาการ์ตูนเอาไม่ดูเฮาเนี่ยจะกินแกงหอยวันนี้แสดงเป็นสองคาแรคเตอร์ให้คุณผู้ชมได้ดูนะเดี๋ยวมันจะต้องทำนี่เธอรับแสดงไหมใช่หรอครับเธอเป็นนักแสดงไม่มีหมดโยนให้ไงหรอเธอมีคุยกันนะในภารกิจบ้านเขามีคุยกันเองไหมมีครับเขาคุยแต่อะไรครับคุยกันที่ผ่านมาที่ไหนคุยเรื่องเรียนพิเศษ นักเรียนพิเศษใช่ใช่ระหว่างระหว่างว่าแบบเออไม่ชอบครูเรียนพิเศษคนนี้นะเราเปลี่ยนคนไหมีมตีกันนิดอต้อยคือความคิดไม่ตรงกันใช่ใช่แล้วก็มีความได้เดี๋ยวจะต้องได้มาเจอกันแหละทั้งคู่ถูกปะเพราะแบบคนนี้ก็ต้องได้เจอพลัดกับพลัดแล้วก็ต้องมีความไม่เข้าใจว่าเฮ้ยยังเขาไม่ตข้าใจเราสับสนนะมีความสับสนซึ่งสมองมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ส้มผมเหมือนกันนะสมผมเหมือนครับเหมือนเหมือนเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยหรอแต่เจ้พระพระรักแซร์เบนใช่พระรักแซร์เบนแต่เราและเราก็คือจำไม่ได้เราก็คือจะจำไม่ได้ว่าคนนี้ครนีากลังใจเราหรือเปล่าจำได้จำได้คนนี้คาแรคเตอร์เขาจำจำได้ว่าคนนี้คือคนนี้ใช่คือทุกต้องมากเลยเขาเป็นคนสำคัญรักแท้คนนี้มองแค่คนนี้เลยเขาไม่ได้ใช้การมองพี่เขาใช้ความรู้สึกนะหนาไม่ถ้าคนสำคัญจริงเขา ไม่ว่าจะอะไรก็จำได้อยูแล้วแม่มีเป็นคนโคลนคนหนึ่คลิ้ลิ้กสิทธิ์จับเลยนะยังยังไม่ถึงเจ็ดคำอ่าอยู่ไอยู่ไรนก็เอะไรก็เราอะไรก็เราเี่ย่ะของผมจะเป็นสไตล์แบบ เป็นผูชายใช่เอเป็นผูชายใชผู้หญิก่รูิ่ายหรคาแเคเตอร์จะเป็นแบบออกแนวเแใช่ไหมแบบเแบบซืมารู้หลัคะสีดำเบอยเบอยป็นแบบซืมารู้จักแบบแบบซืมารูมากไม่เาด้กเียกหน่งือเป็นเป็ดเป็ดจะเป็นแบบซืมารูเดี๋ยวซันอิสสะาตรงนี้เลยธอลองฉี้ดิเป็แบบจะขึ้นมาอ่าอันนี้นะคุณอันนี้คือไม่หนักที่ยินดเตอร์อันนี้คือแบแบบรักแล้วเนาะ แบบ,แ,บนแนวออกเป็นเจ้าชู้แล้วก็คือชอบคนอื่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาอยู่กับเพื่อนๆจะเป็นคนแบบเฮฮาจะปูดเรื่อยแต่ว่าถ้าอยู่กับคนอื่นที่แบบเราไม่รู้จักเราจะเป็นคนแบบนิ่งๆคูลๆไปเลยแบคิบลูกแบบยิงๆไปเลยอ,อันนี้เรื่องจริงหรือว่าในละครทั้งคู่หรืได้ได้เนาะแต่ในเรื่องเธาก็พูดไม่หยุดเลยนะ จมองตั้งแต่ตอนตอนตอนอีหนึ่งเป็นต้นมาเธอก็ยังพูดไม่หยุดเลยก็เอ่อเหมือนประมาณเรื่องแรกกเรื่องสองอ่ะผมเป็นตัวชงเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวชงที่น้อยกว่าเนี่ยจะเล่นจะเล่นอะไรไม่ถึงนะประจบตาต่องเป็นตัวชงที่แต่ว่าเรื่องแรกกับเรื่องสองก็จะเป็น สมมติจะเป็นหนักตัวชงจะเป็นหนักทางยี่ห้าได้หผมผมจะเล่าอะไรบ้างผมเห็นเรื่องที่สองเนี่ยเขาชมเก่งมากเขาชมแบบคนยกประจำนันมันสีไหนครับหยกประจำถ้าไม่มีใครเล่นก็ติ๊ดแอน์อยู่คนนี้จิบจิบจิบเฉลคนเดียวบอลมาดูนะครับอย่าทิ้งแอร์ผมอะไรยังไงยังไงอ่ะเราวไงต่อแล้วก็ถึงไหนแล้วนะถึงแล้วถือว่าเป็นคนบอกว่าเออเโคชไม่เคือโคชมีผิดมีผิด อีพีหนึ well, ่งกับอีพีสองเนี่ยผมก็จะชอบชอบไปเรื่อยเลยพี่แต่พอแบบได้มาเจอคนคนหนึ่งอยู่ร้านน้ำส้มปั๊บผมรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แบบสปาจอยอย่างเงี้ยเจอปั๊บใส่ดูลนะแม่หลิกดิ้นดุลข้ากันใช่แล้วนะฮะนี่เหรอค่ะแต่ก็ได้สนใจพี่ที่เป็นคนดังดีแอดสติแล้วก็แบบสติพอเราไปเจอพระรามปั๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยนะคนนี้น่ารักเราต้องแบบเออ แล้วคำพี่ว่าเราแบบไม่มีเป like ็นตัวเป็นตนสักทีท <athlete> ีแล้วแบบเออตอนเราต้องมีเป็นตัวเป็นตนบ้างทำไมมันเป็นผลอะไรวะจะได้มีแฟนไม่ได้หรอแล้วคำพี่ว่าเพื่อนกป็แบบมีคู่ใช่อย่างคู่แล้วคำพี่ว่าเพื่อนเรามีคู่กันหมดนะแล้วมันก็แบบชอบผลว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมีเออเมื่อไหร่จะมีแล้วแบบหาเป็นตัวเป็นตนสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเราก็แบบเอออยากความรู้สึกว่าอยากมีอยากมีแบบคู่กับคนนี้เขาบ้างก็เลยแบบลองจีบทำไมไม่ลองจีบดีกว่าดู ไม่ได้นะจิกดิวจิบอะไรจิกชิวมาเธอจะไปไลฟ์กับดิวตีปารูมั้ยถ้าจิบคนหนึ่งก็จะไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมาอ๋อแบบนี้ว่าเลยเออหลังจากนั้นก็คือเริ่มสร้างสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆมีอะไรโมเมนต์น่ารักน่ารักมีประโยคเด็ดๆที่พูดกันในเรื่องก็มีซีนร้านกาแฟนะครับที่ที่เขาไปเจอแฟนเก่าเขาคุยดื่มดื่กันเล่ล่าเแฟนเก่าเธอเชื่ออะไร เอาเจนเจนค่ะหนูชื่อเจนมากกนุ่นแล้วมากมเาไปสีโมงไดเโบค่ะโบค่ะหนูชื่อโบมาจากเจนล้วมากบบนุ่นลัลาอยง่ได้นุ่นเลยอ่ะไม่ได้นุ่นก่อนนุ่นอะไรกันครับเนี่ยไม่ไปนุ่นหรอกเหนื่อยแล้วให้โน่นย้ายมาให้โน่นในบ้าน อ่ะเจนมาเจอเจนเจนเป็นแฟนเก่าเจนคือเลิกไปแล้วถูกไหมใช่อ่ะมาเจอเจนที่ร้านกาแฟเราเลยต่อแล้วก็เอ่อเหมือนว่าคือผมไปกับเขาหรอใช่ผมไปติวหนังสือให้เขาแล้วก็ด้วยความที่ว่าพอดีแฟนเก่าผมมาแล้วเจอผมปั๊บนั่งอยู่กับพรามอ่าแล้วเขาก็แบบเฮ้ยมาใครผมใส่ย่างเงี้ยพรามก็แบบด้วยความที่ว่าใครวะย่างเงี้ยแล้วก็แบบหึงยังเงี้ยหึงหวงก็ไปเจ้าที่แรงอะไรประมาณนึ้ก็ต้าที่ยนงแล้วรือเปล่าวะอ้าว ก็เราเป็นแฟนอันเนี้ยถ้าใช้คำว่าเมียคือมีความได้ามมีควเป็นแฟนคือมีความเป็นแฟนกันแล้วก็ถือถือห่วงเขาในใจเธอตอนนั้นเธอจะตอบเจนว่าอะไรถ้าสมมติเจนถามมาถามว่าเธอชื่ออะไรเนี่ยเรียกว่าเนือเนื้อเอาหันมาก่อนดิเอาแบบเอาแบบเอาแบบความจริงกันเอาแบบชีวิตจริงอันเอาตอบแบบชีวิตจริงอ่ะอันนี้เป็นจริงจริงอันนี้เป็นแฟนเก่าอันนี้เป็นเใ่ร เหนือเหนือมากับใครอ่ะขอมากับแฟนเก่าแต่ไม่ใช่ดิคือเกี่ยวคือได้หรอกมาไรทำมกับแฟนใหม่เน่ยเฮ้ยแม่ไปรุ่นไปรุ่นแล้วก็เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แม่ได้ไหมเมื่อกี้แม่ได้ข่เมื่อกี้แม่ได้ข่าวอาหารสีสับไดครับเหนือเหนือมากับใครอ่ะมากับน้องอ่ะแล้วส่าน้องคือต่อไป พี่วเพราะว่าทำไมน้องหน้าไม่เหมือนกันทำไมน้องน้องหน้าไม่เหมือนกันเลยหนึ่งอะไม่รู้ดิก็พี่ที่ไม่ใช่พี่ะก็เหมือนแบบนี้ที่ไม่แปลว่าพ่อพี่เข้าใจวะเดือดไปแล้วเปล่าไม่เข้ใจพี่งอถ้าในถ้าใถ้าในชีวิตจริงถ้าในชีวิตจริงมีคนมาพูดแบบนี้ เราจะพูดกลับไปว่าอะไรไอ้คูณกั้นดึงแม่ใส่ถ้าในชีวิตจริงที่เขาพูดใครหามมาเหนือเหนือมากับใครอ่ะมากับน้องปวดปวดนี่ในชีวิตจริงเลยชีวิตจริงทำเป็ดปากใส่ให้มันให้มันนี้แต่ว่าพอพอามเหนือหันไปก็ ทำพีจริตนาคทณพีหนักที่เรียกมากเลยนอกจากซีนนี้เดี๋ยวมันก็จะมีิีงกูกิดอยู่เรื่อยมีความแบบเข้าคู่กันอ่ะเธอเขินกันไหมเพราะว่าเธอก็แบบมีความสีสนุกันเลยสามารถเขินไหยผมรู้สึกว่าเขินมากเลยนะไม้ด้ความที่ว่าเราเป็นผู้ชายแล้วแบบมาเล่นอซีรีส์วายเล่นเป็นพวกแมวเพชิสส์ผมรู้แบบด้วยความที่ว่าเอย เราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้กับผู้ชายมาก่อนนะแล้วแบบ้ยทำไมเราแบบมาทำานี้ป่ามันแบบมันมตลกตอนแรกมันจะดูตลกจมันจะดูแบบขำกันอาพี่รู้สึกเเยัง ม่เชิงเขินครมันเป็นแบบชอบขอดีบชอบชอบชอบผมชอบนะเวลาเล่นอะไรแบบเนี้ยผมชอบรู้สึกว่ามันมาใหไมาหาไปเลยในตัวละครเแล้วถ้าเราเป็นตัวละครเนมันรู้สึกว่ามันมันไม่ควรเขิน่ะมันควรที่แสดงศักยภาพหรือว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าจริงๆเราไมชอบไม่ชอบชอบแสดงแบบวามแสดงใช่ชอบแสดงเวลาจูบกันครั้งแรกมันรู้สึกไงมากับการจูบผู้ชายที่นไม่เคยจูบผู้ชายละมนหรอกน เธอเคยวะเราสามารถบอกเลยพูดตรงใช่ไหมจริงๆแล้วอเรายังไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้สมมติว่าถ่ายไปแล้วเธอจะรู้สึกยังไงมันก็มีจูด่แล้วมีมีเธอจะรู้สึกยังเครียดเหรอผอมเครียดเหรอผอมไม่อยากจูดอ่ะอะไรวะแค่รู้สึกผมถ้ารู้สึกแบบจูบไปแล้วรู้สึกแบบตามตามตามอารมณ์นะ้สิ้นและสิ้นสิ้นแ้มันจะมีความฟินอยู่ในตัวถ้าอยากดูแล้วรู้สึกยังไงก็ไปดูในซีรีส์นะครับ แต่ครูก่อนเขาบอกเขาโบดเจอจมูกดีแล้วคูเนี้ยจะยังไงีจมูกทะลุแล้วอ้มกทะลุเลยหมอสากที่อหมออเพว่าเดี๋ยวจะม่งกเลยจมูกทะลุเลยใจีค่ะจุบของครูเ่าจะดูดดืมดังสายน้าที่ไม่ก็ป่าสาเขอจดเหวะหอมมากไม่ไหวแล้วดูจน ลิปสติกหรอใครทานดีไม่มีคนทานลิปสติกเลยลมานลิมานอ๋อลิมันเมื่อกี้มิกคือปล่อยปล่อยจอยแล้วเมื่อกี้อ่าก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าในซีรีส์จะแบบเออสนุกสนานขนาดไหนแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นเป็นเกมที่เราจะกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนกระชับความสัมพันธ์ใช่ใช่ชื่อเกมว่า ใายจัะเกมชื่อว่าอะไรวะแม่ไม่มีชื่อไม่โยนไปเองโยนไปคนที่ยังไม่ได้กินเลยตาใสเลยนะเชื่ของจริงไายใจอะไายใจคอมเมนต์ผ่านอะไรกันเมงไปเป็นยังไงคะนต่อันนี้ครอบครัก็คือมันจะมีสองหมวดสองคนเราตกลงกันว่าจะเลือกหมวดไหนเป็นหมวดนักแสดงกับหมวดวิศวะนะคะแต่ว่าคำใบเนี่ยเราห้ามใบ เป็นคำในหนังเราแต่ละที่ยากก็คือเราต้องใบ้ทั้งหมดเป็นวอลเว้ยว้าว้ออะไรยังไงคนแพ้จะโดนทำอะไรครับแม่โยนอ่ะตัวที่แพ้นะคะก็จะต้องทำการพูดอวยอีกฝั่งหนึ่งอวยแบบว่าไม่อวยแบบว่าไม่ต้องเป็นเรื่องจริงก็ได้อวยแบบแบบ พี่ก็สิบพี่ก็สิบสวยมากเลยอะค่ะคือตอนนี้ขนตาพี่อะค่ะเรียงเส้นเหมือนแบบหางนุกยูมาที่แบบว่าปูกตุกเรียงขึ้นมาแบบโอ้โหแบบโดยคืนที่เป็นพื้นหินอ่อนนะคะพี่ก็สิบน่ามาแล้วมาขนตาแล้วร่มเหมือพี่นี่อีนึ่งปีสันนี้ไปเลฉันก็พิมนะคะซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าเป็นการลงโทษหรือเป็นการเล่นกันเฉยๆเหมือนเป